สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผม SHIMARU KUNG นะครับผมวันนี้ก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งแบบเลื่อนปิดไปไหนนะครับผมวันนี้ผมก็แบบจะมารีวิวรหัสนะครับ รหัสนี้ จะขายก็ขาย400นะเป็นรหัสของเพื่อนผมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไปดูกัน
Chegou a hora, solta o som.
รหัสนี้นะครับผมโหรหัสแบบ ก็ตึงอยู่นะ แบบคาตานะใส่คาตานะไฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดูดีครับภาพรวม นี่นะครับโอ้โห44ครับโอ้โหนี่ครับผม มาดูที่ตัวละครก่อนนะครับ ตัวละครมีอา ล็อก
Chegou a hora. I deliver through danger.
ซีโร่โจเซฟโบ โคแคโรลีนก้าแม็กซิมเคลลี่
We all Another
I'm the leader of the pack.
และนี่อ่าน ไม่ออกครับแล้วก็มีนี่ครับมี
Patience is
อายาโตะ หงอคงมีโอ้โหมีเพียบนะครับผมโอเค โอ้โหโทรศัพท์ค้างนะครับผมใจเย็นนะครับทุกคน ก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ เพื่อนผม โอเค เดี๋ยวผมไปเป็น แม็กซิมดีกว่าไม่ใช่แม็กซิมไม่ใช่ว่าแม็กซิมนั่นแหละ โอเคครับ มาดูที่ชุดนะครับ ผมก็มีตามนี้นะครับโอ้โหมีทรงผมบาวันเท่ๆนะครับ ผมโอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนข้างหน้าของผู้ชายก็มีแค่นี้เลยครับ ปรับไว้ไปไวๆเลยนะครับผม มีกล้ามดำนะครับ ผมก็โหกล้ามดำ แล้วก็อะไรอีกนิดๆหน่อยๆครับ ผมก็ไปไวๆเลยครับ ก็มีชุดเทคโนครับสายแรมหากาพย์สายแรสมัยก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็มีชุดนี่ครับโหชุดเก่าๆนั่นเลยครับเพื่อนผมเอ้ยมีแต่ ของธรรมดาครับ โอเคนะมีของธรรมดาครับเพื่อนผม โอเค ดูทางด้านของรองเท้าครับก็มีประมาณนี้เลยครับ โอเคทางชุดเต็มๆก็มีเนี่ยโอ้โหชุดนี้ครับ ชุดแรครับโอ้โหแรนะครับโอ้โหวันนี้แรนะครับ มาดูทางด้านของตัวละครผู้หญิงนะครับ ตัวละครผู้หญิง
Somewhere.
เขาใช้เป็นอันนี้นะครับ ผม ก็มาดูครับก็ดูตามนี้เลยนะครับ ผมก็เล่นแค่นี้นะครับ ก็ผู้หญิงเพื่อนผมไม่เน้นหญิงนะครับ เน้นชายครับโอ้โห ก็มาดูที่นี่ มีกางเกงปีกนกมหากาพย์สายเลโคตรแรนะครับ ผมกางเกงปีกนกหญิงนะครับ คิดดูรหัสเป็นนี้คุ้มไหมล่ะถ้าขายอ่ะโอ้โหเดี๋ยวไปดูที่คู่หูกันเลยนะครับ คู่หูก็มีนะครับโอ้โหตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ครับ ดูที่คอลเลกชันนะครับผมท่าทางครับโอ้โหมีท่าเชือดคอได้หัวใจท่าตีตัวเดียกาอะไรท่าไก่ท่าไก่ต๊อกต๊อกครับก็มีครับไก่ต๊อกต๊อกสวัสดีให้ดอกไม้ท่าบาลังบาลังท่าชูอะไรอย่างเงี้ยครับเพียบแล้วครับท่าช้าครับโอ้โหท่านี้โอ้โหเพียบเลยครับท่าเต้นท่าเต้น ท่าแดนท่าปรบมือปลดล็อกปักธงโอ้โหยังไม่มีปักธงครับเพื่อนผมยังไม่ปลดล็อกสกายวิงไม่มีครับกระเป๋าก็ตามนี้นะครับกระเป๋ามหากาพย์ไฟเลนะครับกระเป๋ามหากาพย์ไฟเลกระเป๋าหมุนได้แบบเท่ๆเลยนะครับผมโอ้โหตามนี้เลย กล่องดวงใจครับกล่องดวงใจแบบมหากาพย์สายแร่นะครับผม โอเคตามผมจะเลื่อนไวๆเลยรถสปอร์ตมหากาพย์สายแร่นะครับ แอร์บอร์ดก็มหากาพย์สายแร่เหมือนกันครับโอ้โหนี่ครับแอร์บอร์ดมหากาพย์สายแร่ ตามนี้เลย รูปก็ตามนี้เลยครับไปไวๆเลยครับนี่ครับรูปตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย เอานะครับมาดูที่อาวุธนะครับผม อาวุธก็มีโอ้โหนี่ครับเพื่อนผมแบบไม่ใช่แต่เดิมนะครับโอ้โหมีตามนี้เลยครับสกาเขียวกอซ่าอัตราการยิง2โอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด กอซ่าอะไรแล้วก็ฟาร์มานะครับผมฟาร์มานี่ของฟาร์มา damage 2 XM8 ลั่น M8 ลั่น2แล้วก็ ชื่ออะไรเนี่ย N94 ครับมันยำโอ้โหแล้วก็ตามนี้นะครับผมไวๆเลย ไอเคส damage ครับโอ้ผมมีประมาณนี้ครับเพื่อนผม มีประมาณนี้ครับเพื่อนผมมีโอ้โหมีตามนี้เลยครับตามนี้เลย ไปไวๆเลยครับผมตามนี้เลยนะครับโอเค ตามนี้เลยครับโอ้โหมีแบบของมหากาพย์สายแร่ครับคาตานะไฟมหากาพย์สายแร่ของโค้ดแร่นะครับผมวันนี้ครับมหาคาตานะสายไฟคาตานะไฟครับ หมัดไม่มีครับโอ้โหมี แล้วก็ไอวอลดำครับมีไอวอลดำ โอเคครับ มีตามนี้นะครับก็สำหรับคลิป นี้
We all deserve the truth.
สำหรับคลิปนี้ก็ดูแล้วดูจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะแล้วก็ฝากไปติดตาม เฟซผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เฟซ ติดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเอาไว้ stream นะครับผมประมาณ ผมก็ stream ประมาณมืดๆแล้วครับโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ